ฮัลโหล ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวซิมกันทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am arm Channel และคุณอยู่กับดิฉัน อาร์ม และอยู่กับเบนนะคะ ซึ่งอันที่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 ดิฉันบอกไปแล้วก็คือ ห้าแสนอะ ดิฉันดูผิดไปค่ะ เราสามารถซื้อบ้านได้แล้วค่ะหนึ่งหลัง ที่ดิฉัน ได้คม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ จัดสรรกับบ้านโครงการเอาไว้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะซื้อบ้านหลังนั้นได้แล้ว และอันนี้ฉันเพิ่งรู้ที่มันเรียงระยิบระยับก็คือต้องขยายพันธุ์นะคะ นี่แน่ ขยายพันธุ์ไปเลยนะคะ อันไหนที่ระยิบระยับนะ เดี๋ยวเราจะเก็บ เก็บผลไม้แห่งความตายนี้ให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะย้ายบ้านกันเลยนะคะ ตอนนี้มีอยู่ใน ในกระเป๋าส่วนตัวของเราอยู่แค่หกต้นนะคะ หกดอกสิ เขาเรียกว่าหกดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขยายพันธุ์ไปเลย ขยายพันธุ์ให้หมด อันไหนที่ระยิบระยับอะ แล้วบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอดอยากอดหาย อุ้ย อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม เรา เรา เราสามารถกลับมาบ้านหลังเดิมแล้วก็ขายได้ อะไรอย่างนี้เป็นเสมือนว่าเรามีบ้านสองหลังนะคะ คุณผู้ชม โอเค ให้นางทำสวนไปก่อน หลังจากทำทรงทำสวนอะไรเล็กๆน้อยๆทำเสร็จแล้ว นี่ดูบ๊อบเซ่บ๊อบแต่งตัวแล้ว สวยไหมล่ะคะคุณคุณผู้ชมดูดิ แปรงขนให้อ้อยน้องน่ารักไหมล่ะคะ ใส่หมวกเขียวด้วยน่ะ ซื้อกระดิ่ง กระดิ่ง กระดิ่งให้น้องด้วยค่ะ เล่าเรื่องให้ฟัง ให้ ให้ ให้บ๊อบฟังก่อน
Grobblehina,
นี่นะบ๊อบเดี๋ยวเราก็จะได้บ้านกันแล้วนะคะ
Gasha Fwibs,
บ๊อบ
Gorb, huh?
เดี๋ยวเราจะไปอยู่บ้านหลังนั้นนะ
Fazik Fazur,
แต่ก่อนอื่น อะไรเกี่ยวกับรถบัส
Rix,
รถเมล์ รถโรงเรียน
Yebu,
รถถังรถเก๋ง
Ponka,
รถจักรยานมอเตอร์ไซค์ เรามาเก็บผลผลิตข้างทางแถวนี้ไปก่อนนะ เพื่อที่จะยอด เพิ่มยอดเงินยอดตังค์นะคะ คุณผู้ชม อุ๊ย อุ้มบ๊อบไปด้วยอ่ะ เร็ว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 สอนบ๊อบเก็บ ว่าน่ารักจัง บ๊อบนี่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  จะพาเธอมาเก็บนี้นะจ๊ะ
Yibs, Emka, oh.
น่ารักจังเลยบ๊อบ หนีจบไปเลยหนึ่งช็อต วางก่อน ที่ไหนก็เก็บ นี่แน่ ต่อมาเราก็มาเก็บอีตรงนี้นะคะ แถวบ้านเรา กำจัดวัชพืชหน่อยกันละกัน ค่าความต้องการอะไรต่างๆยังเต็มอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราก็ จะ อพยพกันไปอีกบ้านหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขายแถวนี้ดีกว่าแล้วเหลือแปลงผักเอาไว้ ใช่เอาแบบนั้นดีกว่าคุณผู้ชม ส่วนเราจะเก็บของอะไรที่สามารถเก็บได้ก็เอาไปใส่ใน คลังสินค้าของเราเพื่อที่จะย้ายไปอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม แมลงพวกนี้ก็เยอะแยะจังเลยมากำจัดแมลงก่อนเบน เบนเรามาจับกำจัดแมลงก่อน หลังจากที่ขายได้ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีเงินตั้งสองแสนเราสามารถที่จะซื้อบ้านได้แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นอะไว้ นี่ก็ชอบย้ายจังไม่รู้ทำไม เราจะมาเอาผลผลิตจากนี่ก่อนอะดูสิ เยี่ยม พออัพปุ๊บกลายเป็นเยี่ยมไปเลยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวกันนะ อันนี้ทำไมมันแห้งเฉาจังอะโอ้รดน้ำก่อน มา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  เราจะให้เบนรดน้ำกันก่อนนะคะ ต้นไม้แห่งความตายของเราจะไม่ตาย บับ กลับบับหน่อยปะ รู้สึกเบนเบนเริ่มอ้วนแล้วไหม
Oh, <laughs> Califani Bahana.
ไปออกออกกำลังกายหน่อยวิ่งจ็อกกิ้งปะ โอ้โห ดูนางอ้วนเลย เอือเอือเอือ เดี๋ยวฉันก็จะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว พ่อกับแม่ฉันต้องดีใจแน่เลย นี่แหละนะ ตัวฉันที่มีความสามารถ แค่ต้นมนต้นไม้ มันเรื่องจิ๊บจ๊อย เดี๋ยวถึงแม้ฉันจะไปอยู่บ้านใหม่ ฉันก็สามารถที่จะปลูกผักสวนครัวได้โดยที่ว่าเพื่อนบ้านไม่ได้น่ารังเกียจอะไรอย่างเงี้ยวิ่งเสร็จแล้ววิ่งอีก ไปไปวิ่ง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  แวน แวน วิ่งเร็วไปนะคะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยจอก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 นี่เสียงอะไรอ่ะ นี่ค่ะวิ่งจอกจอกจอกบ้านหลังนี้บ้านใครอ่ะสวยจัง บ้านหลังนี้สวยมากคุณผู้ชมดูสิ บ้านของใครกันนะ เอ้ย
I like it.
ตกไปเช่นเคยเฮ้ย
Huh? Ha! Ha.
เป็นไงล่ะคะ ตกปลาเพื่อที่จะได้เอาไปขายด้วย เดี๋ยวเรามาจัดการคลังก่อน อันไหนที่หาได้ทั่วไปเราจะเอาไปขายนะคะคุณผู้ชม อันนี้หาได้ยาก อันนี้ค่อนข้างยาก หาได้ยาก ทั่วไปทั่วไปโอเค อันเนี้ยหาได้ทั่วไป ปกติ ดอกกุหลาบอะ ดอกกุหลาบเดี๋ยวไว้ทีหลัง ลิ้นมังกร สาตอ เบอร์รี่ แล้วอันนั้นอันนี้ นี่ขายขายคิดได้พันเจ็ดสิบสี่บาท
Oh.
น่ะน่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราตัดไปตรงที่ว่าไอ้แมงพวกนี้เกิดดีกว่าแล้วเราจะไปซื้อบ้านเลยนะคะคุณผู้ชม จุกกระจิกจุกกระจิกจุกกระจิกนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ฮะ ดอกมันเพิ่มเริ่มเริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว โอ้โหสมการรอคอยจริงๆเลยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหดอกออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ดูดิดูดิ ออกมาแล้วมา เรามานี้กันวิ่งแบบวิ่งเหยาะๆมาเนี่ย
Ubenap.
ไปเร็วๆๆๆๆๆเราจะเก็บเอาไว้ในตัวสัก แผงหนึ่งไหมเกี่ยว เก็บเกี่ยวก่อน เก็บเกี่ยว ได้เท่าไหร่ละ อยู่ไหน ยี่สิบหก เอาอีก เอาแผงนี้ดีกว่า เอาแผงนี้ไปให้หมด นะคะคุณผู้ชม และที่เหลือก็ขายไปเลย สุดยอดกัน อุ้ยหกหมื่นเลยเหรอ เลิศอยู่นะ ขายเลยจ้า โอ้โห สามแสนสอง คุณผู้ชม ขายไปแล้วจ้า ทำไมต้นนี้ไม่โดนขาย ขายเลย ขาย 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 แล้วนี่ก็ขายเลยจ้า ขาย ทางนี้ก็ขาย ขายอยู่ไหน โอเค มันถึงเวลาละคุณผู้ชม มันถึงเวลาแล้วค่ะ ตูดตูดเลย เออ ย้ายครัวเรือน เราจะไปซื้อบ้านเพิ่มนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็วิ่งวับวิ่งวับอะช่างหัวมันก่อน โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาหาซื้อบ้านนั่นก็คือ บ้านหลังนี้ แสนสาม สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทคลิกเลย แล้วก็ครัวเรือนเก็บ เก็บไว้ก็ได้เนาะ ขาย เก็บ ขาย เก็บ เก็บไว้ดีกว่า ได้ไม่กี่บาทเอง เย้ ได้แล้ว เย้ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ ดูสิ
Oh.
อ๋อ เข้าบ้านกันเร็ว
Oh. <laughs>
โอเค คุณผู้ชมเรามาเข้าบ้านกันดีกว่า เป็นไงล่ะคะ ไหนๆๆขอเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน มานี่มา อ้าว เราไปเข้าทำไมหลังบ้านนะ
Uh-huh.
ต้องตั้งให้เป็นประตูหน้าบ้านนี่แน่ อยู่ดีมาเข้าทางนี้เฉยเลย เลิศเลิศเลิศ
Oh. <laughs> Polyphony Bahana.
นี่แล้วมีแบบเติมอาหารแบบยังไงอะ ตั้งเวลา
Yibs.
ทุก
Emka. Oh.
สิบสองอะ หกชั่วโมงก็ได้ ไปเลยค่ะ เทไป บ๊อบจะได้มาทานข้าวโดยที่ว่าไม่ต้องรอเรานะคะคุณผู้ชม ในตัวบ้านมียังไงบ้างเนี่ย มีที่ฟิตเนสด้วยนะ มีห้องเล่นของบ๊อบ มีประตูเล็กด้วย นี่ไง
Warga.
แล้วมีเปียโนเปียโนอะไรต่างๆด้วยนะคะ เราไปดูข้างบนกัน อันนี้ห้องน่าจะเป็นห้องแยก แล้วนี่มีอีกสองห้อง ซึ่งดิฉันจะกำหนดว่าห้องนี้จะเป็นห้องของเรานะคะ คุณผู้ชม อุ้ยข้างบนทำไมมีช่องให้อาหารทั้งสองอัน อุ้ยดูที่นอนนี่ ขอให้นอนลง บอกให้น้องบ๊อบมานอนลงนี่ <laughs> มีกระถางต้นไม้ของอังเปาแล้ว เฮ้เบน ฉันกำลังคิดที่จะทำความรู้จักเดวิดสกอต โอเค ตามเลย ตามสบาย
Alubar.
เออ เก็บใส่ตัวกัน อันนี้ใส่อะไรนี้ บ๊อบเข้านอนแล้ว ริบบิ้นมาจากไหนอะ เร็ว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 บ๊อบอยู่ไหน ขึ้นกระไดได้ด้วยเด้อ บอกก่อนอะจับ เป็นไงล่ะที่นอนของบ๊อบ ตอนนี้เราหิวข้าวมากเลยอะ เฮ้ย มีห้องน้ำในตัวด้วย เดี๋ยวใช้ห้องน้ำก่อน อาบ้านนั้นแสนสุข คุณผู้ชม ในที่สุดเธอก็ได้แล้ว ได้บ้านแล้ว มาทำอาหารกันก่อนดีกว่า ปรุง มักกะโรนีชีสดีกว่า คุณผู้ชม ไป เอาไปเลยเร็วๆๆๆๆเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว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  เอามีประตู โอ้ยลงดีๆไม่ชอบนะ ต้องทำทุก ทำทุกทางเลย แล้วพรมอะไรมันโผล่มาขนาดนี้คุณผู้ชม เอียงวะ สงสัยคนสร้างน่าจะแบบต้องการให้ทำอย่างนี้มากกว่า ไว้ กดผิด จากนั้นเราทำอาหารใช่ไหม เมื่อกี้เราบอกว่าทำอาหาร ลงอาหาร ทำเสร็จแล้วเหรอ เร็วจัง เอ้า เรามานั่งกินตรงนี้ โต๊ะกินข้าวไม่มีเหรอ หรือเขาต้องการให้เรานั่งตรงนี้ น่าจะ
Oh. <laughs>
เป็นไงคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรากำหนดไฟก่อนเดี๋ยวเสียค่าไฟเยอะ ไฟอัตโนมัติทุกดวงเลย ใช่ เอามาเก็บ
Ah.
ทำความสะอาดกันนะ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้กันดีกว่า นี่ ต้นไม้แห่งความตาย ความตาย ความตาย บอกเลยเปิดปลูกปลูกไอ้ต้นนี้รวย รวยกับต้นไม้อ่ะแน่นอนคุณผู้ชม เราเอาต้นสตรอเบอรี่ด้วยดีกว่า นี่ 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 สองต้น โอเค มา มาปลูก ไปแล้ว เดี๋ยวรอนางปลูกเสร็จกัน โอเค
<laughs>
<laughs> เป็นไงล่ะบ้าน
Oh. <chuckles>
ดิฉันจะให้เบนจ้างคนสวนมานะคะ เป็นไงล่ะ เริ่มเริ่มมีกระตังแล้วไง อีตอนนี้ก็คือรู้หมดว่าอยู่บ้านหลังไหนอะ มาเชิญเข้ามา
Sharp Sposhim.
จี เอ็มแกยังไม่รู้ ปืน โทษที โทษที พอดีฉันทำสวนอยู่นะ พอดีฉันทำมาหากินกับสวนผัก
Bon and Gravi?
ฉันก็ขอ
Grinobla.
Oh, Yibs.
แบบสวนผักหน่อย เชิญเข้าบ้านมาเลยเข้ามาค่ะ อ้าว <laughs> โอเค เอ่อ ไม่บอกไม่รู้นะ ว่าหน้าบ้านไม่มีประตู ถึงว่ามันไม่เข้าห้องนู้น โอเค อ่า ได้ไหม ได้อยู่นะ ไม่แปลกใช่ไหม เออ โอเค ต่อ ก็ถึงว่า เอ่อ นาง ดูว่านางจะเข้ามาคุยแล้วป่ะ โอเค เข้ามา ใครเข้ากันแน่เนี่ย อ่ะอ่ะ มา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 คุยก่อน
Ooh.
สนทนาสิ่งที่
Floima Sharnu?
อ่าฮ่าฮ่า
Ah, Yoyim.
พูดคุยกันไปเลย
Arben Tofanor.
เอาอีกแหละ โอ้ยไม่คุยละโอนนอกเกมก็อารมณ์เสียนอนดีกว่าปะ
Ah.
ไม่แก่สักที ไป ไปนอน ขอให้ตายเถอะ เป็นอย่างนี้ประจำเลย เดี๋ยวก็ไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหนข้างล่างมีไหม โบมีแฮม โอ้พอใหญ่นี่ ต้องขึ้นมาขี้มาเยี่ยวข้างบน อยู่ไหนนะ ยังไม่ชินกับบ้านใหม่นะคะคุณผู้ชม เออเลิศ คนสร้างก็ไม่ดูเลย ทางนี้ก็ขึ้นได้ เออแล้วลงเร็วด้วยนะ ประเด็นอะ ไป แล้วห้องนี้ไม่มีไฟเหรอ โอ้ยพ่อใหญ่นี่ บ้านใครกันเนี่ย สร้างสเปะสปะไปหมด แล้วเรามโนเลย ไหนๆก็มีตังค์ละ เอ่อ จัดฟัน จัดฟันให้ ให้เบนกัน
Sapoma Wabasi.
นี่นะคะคุณผู้ชม หลังจากที่ฟันเป็นแบบนี้ เราจะมาจัดฟันกัน อันไหนนะ นี่แน่ ไปเลย โอเค เอาจริงๆ ใครมันเป็นคนสร้างคนไทยคนต่างชาติวะเนี่ย ตรวจสอบก็ต้องตรวจในสอบให้ดีก่อนนะ ก่อนที่จะเอาบ้านมา มาให้นางผ่อนคลายกันก่อนนะคะคุณผู้ชม ยิ้มแฉ่งเลยดูดิ ผ่อนคลายกันก่อน แต่ตอนนั้นเราบอกว่า หนึ่งหมื่นใช่ไหม หายไปเลย หนึ่งหมื่น มโนนะคะ เขาเรียกว่ามโน เราจ้างคนสวนแล้วเนาะ ก็คือเราจ้างคนสวนเราเสียเงินแค่ไม่กี่บาทแล้วเราก็รับทรัพย์ไปเลยนะคะคุณผู้ชม ชีวิตจะดีอะไรขนาดนี้ ดียิ่งกว่าอะไร นะคะคุณผู้ชม จะนั่งอยู่เฉยไม่ได้เราต้องมาออกกำลังกาย เพื่อให้นางพร้อมนะคะคุณผู้ชมมาอะไรกันเนี่ยคนสวนยังไม่มาอีกเหรอ หรือมาแล้ว อะไรก็ไม่รู้เรามาขุดนี่ก่อนไว้ ตัวเหม็นหึงเลยนะเหม็นเต่า เหม็นรักแร้เหม็นอย่างแรงเลยอะ เรามาอาบน้ำกันดีกว่า อุ้ยเพิ่งเห็นมีไอ้นี่ด้วย ปลาเพิ่มปลา เราจะใส่ปลาปลาอันนี้ดีกว่าสวยดีปลาใส่ลุงตัวแค่นี้ดูดิน่ารัก ให้อาหารไม่ได้ด้วยถ้าเกิดเป็น The Sims สามนี่ต้องให้อาหารนะเนี่ย ไม่งั้นปลาจะตาย เมื่อกี้เขาบอกว่าคนสวนมากี่โมงนะ ปึ๊บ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 นี่ไง แบบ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 เก้าอ๋อเก้าโมงห้านาทีตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของเขา รีบอาบ ระหว่างที่วิ่งจ็อกกิ้ง เราก็มาขายปลากันดีกว่า เออเราว่าเราจะเอาดอกกุหลาบปลูกนี่นะเดี๋ยวเราเอาปลูกกันหน้าบ้านดีไหม น่าจะสวยน่าดูนะ แล้วก็ไม่ต้องถอน อันนี้อะไรเนี่ยขาย ปลา ขายสัก ขายหมดเนี่ย เดี๋ยวก็ตกได้ นี่เนี่ยขายขายให้หมดเลย โอเค ได้มาแปดร้อยกว่าบาท อันนี้อะไรอ่ะ ค่อนข้างหายากอ่ะ เอาอันนี้ขายไปด้วย สิบบาทเอง หายากแค่สิบโอ้ยเหนื่อยจังเลยนะออกกำลังกายฉันต้องผอมแตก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 
Aha.
ไหนลองอัพ status ได้ เพิ่มเรื่องราวของนางไป ว่านางเพิ่งซื้อบ้านเมื่อวานนี้
Uh.
โอ้โห แช่ ในชีวิตจริงหาวนะคะคุณผู้ชม ไหนลองดูชิไหนลองดูชิ
Oh.
ข้างหลังไม่ค่อยมีอะไรเก็บ
Yibs.
สับสับสับมะเขือเทศสับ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 มะเขือเทศไปก่อนนะคะคุณผู้ชม สับไว้ก่อน สับให้ละเอียด อืมมะเขือเทศหอมจังเลยสิ่งที่ฉันปลูกเอาไว้เมื่อชาติปางก่อนแล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่สับให้ละเอียดเลยนะคะระวังเข้าตานะคะจะร้องไห้นะ แล้วก็สองอย่างนี้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปหิงไฟเลยค่ะพอหิงไฟกลายเป็นน้ำสีแดงของมะเขือเทศนะ แล้วก็ต้มพอเดือดนะคะแล้วก็คนคนคนพยายามคนให้เข้ากันนะคะคุณผู้ชม เอ้ยหอมพอหอมได้ที่แล้วนะคะเราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานนะคะ นี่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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวได้ที่เทใส่จานเลยค่ะ ออกมาเป็นเส้นละไฟเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะเมนูสุดพิเศษของเรา แล้วก็เอามากิน อันนี้ใครกินแล้วไม่ล้างเนี่ย คนเล่นล้างให้แล้วกัน แล้วเราก็ไม่รู้จักเก้าอี้ค่ะ มากินนั่งกินตรงนี้เลยค่ะ ว้ายถามบ๊อบเลย บ๊อบระวังไฟไหม้หน้านะ บ๊อบ บ๊อบระวังไฟไหม้หน้านะบ๊อบ ดูควันชุ่ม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 เลย บ๊อบเอ้ย หนูไม่ร้อนเหรอ ดูสิ อุ้ยตะกี้อะไรนะ นางพ่นไฟเหรอ ใช่ เดี๋ยวกูจะดูมันตกตายสักวันเนี่ยโอเคค่ะคุณผู้ชมเราก็ลากันไปก่อนนะคะ หลังจากที่ว่าเราซื้อบ้านเสร็จแล้ว เรามีต้นไม้แห่งความตายแล้วไม่อดอยากแล้ว เราจ้างคนสวนแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมติดตามชมนะคะ อ้ายเบื่อโลก เห็นไหมเบนเบนยังเบื่อเลย เดี๋ยวเอ้ยนะบ๊อบนะ นอนเกือกกิ้งเลย คุณผู้ชม